หมาจิ้งจอกคิดแกล้งนกกระสาเล่น จึงเอ่ยชวนว่า เย็นนี้มากินข้าวที่บ้านข้าสิ ข้าเตรียมของอร่อยไว้ให้เจ้าโดยเฉพาะเชียวล่ะ นกกระสาก็ตอบตกลงด้วยความยินดี One day the fox wanted to play a trick with his friend, so he invited the stork. "Come and eat with me. I will prepare a special meal for you." The stork accepted the invitation. พอแล้ว เมื่อนกกระสามาถึง หมาจิ้งจอกก็ยกจานซุปหอมน่ากินออกมาต้อนรับ แล้วเลียกินซุปของตนอย่างเอร็ดอร่อย When the stork arrived, the fox served it a shallow dish of good smelling soup. Then the fox lapped up his soup happily. Happily. ส่วนนกกระสาได้แต่จิกเล็มซุปในจานกว้างแบนอย่างยากลำบาก เพราะปากแหลมยาวกินไม่ถนัด The stork had trouble with that soup. His beak was too long to eat from the shallow dish. พอแล้ว
ฮะ
พอ